ความคืบหน้ากรณีของกลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือว่า Free Youth ค่ะ กลุ่มสหภาพนักเรียนนักศึกษานิสิตนะคะที่ออกมาร่วมกันจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ ต้องบอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถือว่าคนที่ออกมาเนี่ยจำนวนเยอะเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ เพราะว่ารณรงค์กันก็ไม่นานแล้วก็เป็นการรณรงค์ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ นี่คือภาพของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ถ้าหากว่าอ้างอิงจากสำนักข่าวต่างประเทศที่เขารายงานสถานการณ์ในไทยเนี่ยนะคะ ก็ราวๆอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนค่ะ ตลอดการปะทะกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับนักศึกษาเนี่ยเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าภาพรวมการชุมนุมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ครั้งนี้เนี่ยค่ะก็นำโดยนายทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรีนะคะเลขาธิการกลุ่มเยาวชนปลดแอก นักศึกษา ขออภัยค่ะนางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์ประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีการชุมนุมกัน ข้อเสนอที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยค่ะก็ เรียกร้องไปถึงรัฐบาลหลักๆก็คือ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 ก็คือว่าให้ยุบสภาค่ะ ข้อ 2 จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และข้อ 3 ก็คือหยุดคุกคามประชาชนนะคะ รวมทั้งเขามีการปักหลักกันจนถึง 8 โมงเช้านะคะ มีบางส่วนที่นอนค้างคืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ เพราะว่าเขาให้สัญลักษณ์นะคะว่าเป็นการนอนเฝ้าประชาธิปไตยนะคะ ก็ค้างคืนกันที่นั่น แล้วก็สลายการชุมนุมไปในช่วง 8 โมงเช้านะคะ โดยบอกด้วยบอกว่าถ้าหากรัฐบาลเนี่ยไม่ ดำเนินการตามข้อเรียกร้องที่ทางกลุ่มนิสิตนักศึกษาเรียกร้องไว้ 3 ข้อดังกล่าวนี้นะคะ ก็จะมีการยกระดับการชุมนุมในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะว่าการชุมนุมเนี่ยบางช่วงบางตอนมีความสงบเรียบร้อย ส่วนใหญ่เนี่ยสงบเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยค่ะก็มีการปะทะกันเป็นช่วงๆนะคะของกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่อย่างเช่น มีเหตุที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะไปควบคุมตัวหญิงที่ถือป้ายเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ทำให้มวลชนเนี่ยรุมกันไปค่ะลุกฮือนะคะ เข้าไปขัดขวางค่ะ บางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ จากความเข้าใจผิดค่ะว่ามีการนำตัวชายต้องสงสัยก่อความวุ่นวายเข้ามาที่เต็นท์ภายในที่ชุมนุมนะคะ ก็เกิดการลุกฮือขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ แล้วก็แกนนำเนี่ยต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์ ทราบภายหลังว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นเดียวกัน มีภาพบางช่วงบางตอนที่มีชายคนหนึ่งเนี่ยเอาถุงดำไปคลุมกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าชายคนนี้มีการอ้างว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไปเอาถุงดำคลุมกล้องวงจรปิด แต่ว่าสุดท้ายก็คือเป็นความเข้าใจผิด เพราะว่าชายคนที่ไปคลุมกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันกับที่เห็นในที่ชุมนุมจริงๆ คนนี้เนี่ยเป็นคนที่มาชุมนุมเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้วันนั้นเนี่ยประมาณสัก5 ทุ่มนะคะก็มีเหตุเพลิงไหม้ที่สยามด้วยตอนนั้นเนี่ยใน Twitter ก็ปั่นกันเลยค่ะว่าเป็นเหตุที่เกี่ยวโยงกันหรือเปล่ามีการพยายามสร้างสถานการณ์ว่าไฟไหม้ที่สยามเนี่ยเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ชุมนุมคือพยายามจะโยงสถานการณ์ให้เป็นเรื่องเดียวกันว่าอาจจะมีบางกลุ่มไปเผาบ้านเผาเมืองหรือเปล่านะคะแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่อย่างไรนะคะ แม้ว่าภายหลังเนี่ยจะมีการประกาศยุติการชุมนุมค่ะก็เกิดความชุมนุมขึ้นการชุมนุมขึ้นอีก การชุลมุนขึ้นอีกเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคะเพราะว่าพอเขาประกาศยุติการชุมนุมแล้วเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ที่พยายามจะไปคุมตัวแกนนำค่ะทีนี้เนี่ยแกนนำที่เดินออกไปจากสถานที่ชุมนุมแล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องกลับมาในที่ชุมนุมอีกนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะดูแลแกนนำค่ะไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถนำตัวแกนนำขึ้นรถตำรวจไปได้นะคะแล้วก็สุดท้ายมีกลุ่มที่อาสาพาแกนนำกลับบ้านหนึ่งในนั้นก็คือคุณรังสิมันต์โรมนะคะที่ก็มาสังเกตการชุมนุมอยู่ตลอดค่ะก็ขับรถมานะคะแล้วก็เป็นคนที่อาสาพากลุ่มที่เป็นแกนนำเนี่ยกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของค่ำคืนวันที่ 18 ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นะคะใครที่ไปชุมนุมที่นั่นก็สามารถรายงานเข้ามาบอกเราก็ได้นะคะว่าสถานที่จริงในการชุมนุมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้เหตุการณ์นี้จบไปค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะสื่อก็เลยไปถามทางฝากฝั่งของรัฐบาลว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของการไปขัดกับพรก.ฉุกเฉินนะคะ วันนี้เนี่ยสื่อไปถามคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็ให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับกรณีการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเหมือนกันค่ะไปถามว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผิดตามพรก.ฉุกเฉินหรือเปล่านะคะคุณวิษณุก็บอกว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่มีความเห็น ทีนี้ถามต่อไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการชุมนุมก็มีการกระจายตัวไปยังต่างจังหวัดบ้างแล้วคุณวิษณุก็บอกว่าไม่ทราบต้องถามฝ่ายความมั่นคงค่ะ ถามต่อไปอีกนะคะผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่าซึ่งคุณวิษณุก็บอกว่าต้องไปถามฝ่ายความมั่นคงนะคะก็ตอบชัดเจน3ครั้งว่าไม่ทราบเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปถามฝ่ายความมั่นคงเอาเองนะคะ ขณะที่วันนี้ค่ะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็กล่าวภายหลังการประชุมบอกว่าวันนี้เป็นการประชุมสรุปภาพรวมความคืบหน้าของการชุมนุมที่เกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดอื่นๆค่ะหน้าที่หลักๆของตำรวจที่จะต้องทำก็คือจะต้องเฝ้าระวังและป้องกันบุคคลที่3ที่อาจจะมาร่วมชุมนุมแล้วก็มาสร้างสถานการณ์ได้รวมทั้งจะต้องดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนค่ะ ส่วนการดำเนินคดีก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสืบสวนสอบสวนซึ่งปกติแล้วจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายตามปกติยืนยันว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใคร การชุมนุมครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับบาดเจ็บ 5 นาย นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจร่างกายพร้อมกับสอบปากคำคนเจ็บก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ ขณะที่พลตำรวจโทภัคพงษ์ พงเพตรานะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าสำหรับการดำเนินคดีกับแกนนำหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังพิสูจน์ทราบตัวบุคคลและรวบรวมพยานหลักฐานถ้าหากว่าพบใครที่เกี่ยวข้องก็ว่ากันไปตามกฎหมายเบื้องต้นตอนนี้เข้าข่ายความผิดพรบจราจรทางบกพรบควบคุมโรคติดต่อและพรกฉุกเฉิน3เรื่องด้วยกันนะคะยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ประเมินสถานการณ์ต่ำไปฝากไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมว่าถ้าหากจะทำอะไรก็ขอให้คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่นและการเฝ้าระวังโรคติดต่อเรื่องนี้น่ากลัวมากนะคะเพราะว่า เรื่องของโรคติดต่อเนี่ยมีการนำมาเป็นข้ออ้างหลักเลยค่ะในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเพราะว่าขัดกับพรกฉุกเฉินหลังจากนี้เนี่ยยังคงมีพรกฉุกเฉินนะคะต่อออกไปอีกจนถึงสิ้นเดือนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องตามกันว่า เราจะต้องดูว่าจะมีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกหรือเปล่านะคะแล้วก็การต่อพรกฉุกเฉินครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเหตุเพื่อควบคุมโรคหรือว่าเพื่อควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ